สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ EP สิบหก นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างภาพเคลื่อนไหว แล้วเราจะเอาไปใช้ใน Google Sites เพื่อให้เว็บไซต์ของเรานั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายที่สุดก็คือเราก็ต้องไปเข้าที่ Canva เนาะเพราะว่า Canva นั้นเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถออกแบบได้มากมายหลากหลายนะครับ เราเข้า canva dot com นะครับ แล้วเราก็เลือกนะเลือก Gmail ที่เราต้องการเอานี้ก็ได้นะแล้วก็คลิกที่ Gmail ที่เราต้องการป้อนรหัสผ่าน คลิกถัดไป คลิกดำเนินการต่อ เราก็จะเข้าสู่ของหน้าของ Canva นะครับ ตัว Canva นั้นเดี๋ยวเราจะกำหนดเองเนาะเราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับกำหนดขนาดเองนะหรือคลิกที่สร้างแล้วก็ไปเลือก หรือคลิกที่สร้างนะครับ แล้วก็จะมีขนาดที่กำหนดเองก็ได้ เราก็กำหนดขนาด สองร้อย คูณ สองร้อย อันนี้แล้วแต่เรากำหนดเนาะอันนี้เราทำตัวอย่างไว้ให้นะครับ แล้วคลิกสร้างดีไซน์ใหม่ ก็จะได้พื้นงานของเรามา เราคลิกที่พื้นงานเราก็ไปเลือกสีก่อนนะครับ เลือกสีพื้นงาน เราก็เลือกสีอ่าพอเลือกสีที่เราต้องการแล้วแล้ว เราก็ไปพิมพ์ตัวอักษรเนาะคลิกที่ข้อความนะครับ แล้วมาคลิกที่เพิ่มหัวเรื่อง พิมพ์คำว่าว่าเราจะพิมพ์คำว่า ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเนาะเราก็จะปรับฟอนต์ปรับขนาดอะไรได้นะครับโอเคพอเราหรือเราก็จะไปเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เป็นสีขาวให้มันตัดกันหน่อยก็ได้ ใส่เอฟเฟกต์ให้มีเส้นขอบสักหน่อยนะเส้นขอบจะเอาสีอะไรผมเอาสีน้ำเงินอ่าก็จะชัดขึ้นนะเราก็มาคลิกที่ตัวอักษรนะเราจะใส่ Animation หรือ Animate นะครับ เราก็ไปเลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหนเราเลือกได้ว่าเอาตัวนี้ก็ได้ หรือจะเอาตัวเด้งปึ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 ้งก็ได้เอาเราตัวเด้งก็ได้พยายามให้มันเคลื่อนไหวก็แล้วกันนะครับ คลิกที่เด้งตัวนี้อ่าพอเสร็จแล้วเราก็จะไปเอาภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักมาใส่สักตัวหนึ่งผมพิมพ์ search หาคำว่าการ์ตูน คลิกที่ตรงนี้องค์ประกอบกันนะ คลิกที่องค์ประกอบหรือ element นะครับ แล้ว search หาการ์ตูน เราก็จะไปเลื่อนหาการ์ตูนแบบที่มันเคลื่อนไหวหน่อยนะคลิกที่กราฟิกนะครับ เราก็จะไปเลื่อนหาเอาดูแบบที่เคลื่อนไหวได้นะนะครับลองเลื่อนดูซิมีไหม หรือเราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วเราบอกว่าเอาแบบเคลื่อนไหว แบบภาพเคลื่อนไหว อ่ามันก็จะโชว์เฉพาะภาพเคลื่อนไหวมาให้เรา อ่าเห็นไหม โอเคจะเราเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาเนาะครับ โอเค เราเอาตัวไหนดี อ่าเป็นรูปหัวใจก็ได้เนาะ ปึ๊บเราคลิกหนึ่งครั้งก็จะมาวางไว้อ่า จะได้อ่า แล้วเราก็ไป search หาครับว่า ว่า search หาคำว่าพลุก่อนนะครับอ่าเราก็ไปเอาสักอย่าง เราก็เลือกมาวาง นะครับโอเคเราก็ได้อย่างนี้ เราก็คลิกที่แชร์ ครับแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด เปลี่ยนตรงนี้วิดีโอนี้ก็เป็นไฟล์ GIF เนาะ นะครับแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดเก็บไว้อ่าอันนี้ก็ตกแต่งได้ ได้ตามสะดวกนะครับ พอเราคลิกดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวเรารอสักครู่ลองตรงขึ้นตรงนี้ครับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเข้าเว็บไซต์ Google ของเราครับ ไปเข้า Google Site คลิกที่ Google Site ครับ พอเราคลิกที่ Google Site เราก็ไปเลือกนะเข้ามา Google Site ของเรา เดี๋ยวผมต้องออกจากตรงนี้ไปก่อนเนาะ จะไปเข้าตัวใหม่นะครับ เราเข้า Google Site เราผมเข้าไปตัวนี้ตัวที่เรามี เว็บไซต์ของเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ search หา นะครับพอคลิกถัดไปนะครับคลิกถัดไปนะครับ พอเราคลิกถัดไปก็จะเข้าสู่ Google Site ของเรา อ่าเราก็เลือกเว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็ไปหน้าเว็บ เนื้อหาบทเรียนเราก็เพิ่ม เพิ่มหน้าย่อยเป็น บท บทเรียนที่เก้าคลิกเสร็จสิ้น ก็จะมีครบเนาะ อ่าก็มาหน้าบทเก้าปุ๊บเราก็ลบตัวนี้ออกทบทวนไปด้วย อ่าเราจะเอามาใส่นะครับเราคลิกที่แทรก คลิกที่รูปภาพตัวนี้ก็ได้เนาะ อ่า เราก็ไปคลิกเครื่องหมายบวกคลิกที่อัปโหลด เราก็ไปเลือกรูปภาพ ปึ๊บอืม เห็นไหมก็จะเป็นภาพขึ้นมาให้เราขยายหน่อย ครับ อ่าเราไปทำอีกรูปหนึ่ง นะแล้วก็เอามาใส่ ปึ๊บ อ่านะครับก็จะ อ่าเดี๋ยวเราก็พิมพ์หัวข้อนี้สักหน่อยเนาะ แทรก ของข้อความ บท บทเรียนที่ แปด การบทเรียนที่เก้า เก้า การสร้าง ภาพเคลื่อนไหว การสร้างภาพ โอเคเราก็ทำแถบปุ่ม ปรับตัวอักษร เลือกจานสี จัดกึ่งกลาง โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราเอาอีกรูปมาใส่ตรงนี้เนาะ เอาอีกรูปมาใส่ก็แทรก รูปภาพ คลิกเข้าไปอัปโหลด ทำอีกรูปหนึ่ง Open โอเคถ้าเราจะมาไว้ตรงนี้ กันก็ได้นะครับก็ขยาย อ่ากระชับมาหน่อยนะ โอเคเราก็จะได้สองรูปนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้บรรทัดนี้เราไม่เอาเราก็ delete ไปเนาะก็จะเหลือแค่นี้บทเรียนที่เก้าการสร้างภาพเคลื่อนไหวเอารูปมาใส่สองรูป เนาะตรงนี้เราจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้โอเคเมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำไมเผยแพร่ ครับ แล้วก็เผยแพร่อีกครั้งนึง เราก็ดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่าง อ่าก็จะมาสองอันเพราะนั้นเดี๋ยวเราทำสองสองรูปนะครับโอเคแล้วก็ปิดไป แล้วเราก็แชร์ลิงก์นะครับคัดลอก แล้วก็เพิ่มแท็บใหม่ตรวจสอบเนาะ Enter Ctrl V แล้วก็ Enter เราก็จะเห็น ภาพมาสองรูปโอเคแสดงว่าใช้ได้ละ เราก็ออกจาก Google ของเรา ออกจากระบบ อ่าก็เป็นเสร็จ นะครับ ใน อี พี สิบห้า เรื่องของการสร้าง ภาพเคลื่อนไหว นะแล้วไปใส่ Google Sites นะครับก็ลองฝึกหัดทำกันดู สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ